การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทานทั้งปวง สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับพระนิพพานนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับพรหมรังสีให้ฟังนะครับ ว่าท่านได้ชี้ แนะนำทางธรรมะไว้อย่างไรบ้างนะครับ นะครับผม เดี๋ยวเรามารับ ฟังกันเลยนะครับผม สมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับได้แสดงนะฮะ คำเทศนาของพระเจ้าคุณนะครับ คือบุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ลูกเอ๋ยก่อนจะเที่ยวไปขอบารมี หลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง นะครับ เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลยนะครับ แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้านะครับ มันสร้างบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเองนะครับ จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ นะครับ ครั้นถึงเวลาทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือคำ เทศนาของพระเจ้าคุณนะครับ พระเจ้าประคุณ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับ ขออภัยนะครับของเจ้าประคุณนะครับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ที่ได้โปรดชี้ธรรมไว้ในนิมิต หลังจากที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วเมื่อ100 กว่าปีนะครับผม นะฮะอันเป็นเหตุนะอันเป็นปฐมเหตุที่ต้องสร้างความดี สร้างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ สร้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นั่นเองนะครับ มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชมฮะ ถึงผม ต้องขออธิบายไว้ก่อนนะครับถึงจะ พูดขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ผมก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะสิ่งที่ผมถ่ายทอดออกมาให้ฟังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับรู้กันนะครับ มาจาก นะครับมาจาก จิตใจที่แท้จริงนะครับที่อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ถึงธรรมะนะครับของ พระอริยสงฆ์นะครับที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผมนะ จะได้เราลูกหลานเรานะครับที่มาฟังจะได้เอาไปเป็นเยี่ยงอย่างได้นะครับผม วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมพระนิพพานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ